สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นแนวข้อสอบเข้า ม.4 นะคะ ข้อที่ 25 เนาะก็จะเป็นเรื่องของการแก้สมการพหุนามนะคะ สิ่งที่ข้อเนี้ยที่โจทย์ถามเนี่ยก็จะเป็นคำถามว่าผลบวกทั้งหมดของคำตอบของระบบสมการนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะต้องสังเกตก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่สมการเนี่ยมันเป็นกำลังสองขึ้นไปนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะหาตัวแปรได้หลายค่าค่าของตัวแปรได้หลายค่า แต่ว่าบางค่าอาจจะใช้ได้ หรือบางค่าอาจจะไม่ได้ หรือบางข้อเนี่ยแก้ได้เยอะมากเลย แต่พอแทนค่าไปแทนค่ามาปรากฏว่าไม่มีคำตอบคือสามารถเป็นไปได้นะคะ แล้วยิ่งข้อนี้มันเป็นพหุนามที่เป็นเศษส่วนด้วยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือ กรณีที่เป็นเศษส่วนนิยามของมันคือส่วนเนี่ยจะต้องไม่เป็นศูนย์เพราะว่าถ้าส่วนเป็นศูนย์เนี่ยมันจะหาค่าไม่ได้นะคะ ถ้าเราไปกดเครื่องคิดเลข แบบอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งแล้วก็จิ้มไปเลยหารแล้วก็เลขศูนย์เนี่ยมันจะขึ้นว่า error นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องระวังด้วย เพราะว่าอันเนี้ยสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยที่บอกให้ระวังก็เพราะว่าตัวส่วนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลข มันดันมีตัวแปรปนอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องระวังด้วยว่าถ้าแทนค่าเข้าไปแล้วมันเป็นศูนย์ไหม ถ้าเป็นเนี่ยมันไม่สามารถเป็นคำตอบได้ แล้วก็ต้องตัดค่านั้นทิ้งนะคะ ซึ่งโจทย์ของข้อนี้ถ้าเราสังเกตเนาะตรงที่พี่อ้อมไฮไลท์สีเขียวๆตรงนี้ค่ะ สังเกตไหมว่าจริงๆแล้วมันคือแบบหน้าตาเหมือนกันเดะเลย เพราะฉะนั้นวิธีที่จะแก้สมการได้เร็วขึ้นนะคะ อย่างแรกเลย อย่างข้อนี้บางคนอาจจะบอกว่าถนัดใช้วิธีปกติก็คือทำส่วนให้เท่ากันหรือกำจัดส่วนทิ้งอันนั้นไม่ว่ากัน แต่อีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแทนที่เราจะต้องมานั่งเขียนพหุนามเยอะๆตรงเนี้ย เราก็แค่กำหนดไอ้ก้อนสีเขียวอะค่ะที่มันเหมือนกันตรงเนี้ยให้เป็นตัวแปรใหม่อีกตัวแปรหนึ่งซึ่ง วันนี้ที่จะมาสอนก็คือสอนใช้วิธีนี้นะคะ ก็พี่อ้อมก็เขียนเลยเนาะว่ากำหนดให้ 2x กำลัง2ลบ x เนี่ยพี่อ้อมจะกำหนดให้เป็นตัวแปรใหม่ก็คือตัวแปร a เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นหน้าตาแบบเนี้ยคือต้องเห็นครบด้วยนะต้องเป็น 2x กำลัง2ลบ x ถ้าเป็น 2x กำลัง2อย่างเดียวไม่ได้นะคะคือต้องมีให้ครบเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอตรงเนี้ยก็เปลี่ยนให้มันเป็น a ให้หมดเลยเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเราก็จัดรูปแบบใหม่เป็น a นะคะลบด้วย6ส่วน a นะคะเท่ากับ1คราวนี้วิธีการแก้สมการเนี่ยมันทำได้2วิธี วิธีแรกก็คือทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็คืออย่างข้อนี้ทำส่วนให้เป็น a ให้หมดเลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการกำจัดส่วนทิ้ง ซึ่งพี่อ้อมเนี่ยชอบใช้วิธีการกำจัดส่วนทิ้งมากกว่านะคะ อย่างตัวนี้เราติดปัญหาที่ส่วน a ใช่ไหมตรงนี้นะคะ ส่วนเป็น a เราก็ง่ายๆเลยอยากกำจัดทิ้งใช่ไหมเราก็คูณ a เข้าไปนะคะ ทั้งสมการก็จะได้เป็น a กำลัง2ลบ6เท่ากับ a แล้วเราก็แก้สมการพหุนามปกตินะคะ เกิดการย้ายข้าง แล้วก็แยกตัวประกอบ อย่างอันนี้ค่ะ มันเป็นกำลังสองกำลังหนึ่งแล้วก็กำลังศูนย์ อันนี้เราสามารถใช้วิธีแยกตัวประกอบได้นะคะ ก็คือแยกออกมาเป็น2วงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น a ลบ3 คูณกับ a บวก2เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้สมการออกมาเนี่ย a เราจะมี2ค่าเนาะก็คือมี3กับลบ2นะคะ ฟึบ เนี่ยพี่อ้อมขอขยับนิดนึง โอเคคราวนี้บางคนอาจจะบอกว่านี่ไงพี่อ้อมได้คำตอบเป็น3กับลบ2แล้วผลบวกของคำตอบเป็น1ได้ไหมเพราะ3บวกกับลบ2ก็เป็น1คือ ถ้าบวกกันเป็น1อ่ะใช่นะคะแต่ว่ามันยังไม่ใช่คำตอบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวแปรที่โจทย์ให้มาตอนแรกเลยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เป็น a ถูกไหมเขาใช้เป็นตัวแปร x ไอตัว a เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ค่าสมมุติที่เรากำหนดขึ้นมาใหม่เฉยๆเพราะฉะนั้นนะคะไอ้3กับลบ2เนี่ยยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง เพราะฉะนั้นทำยังไงไม่ยากนะคะเราก็แค่ แทนที่เราจะบอกว่าa เท่ากับ3แล้วก็ a เท่ากับลบ2เนี่ยเราก็แค่แทน a เนี่ยกลับไปเป็นตัวแปรเดิมนะคะก็จะได้เป็น 2x กำลัง2ลบ x อันนี้ก็คือ a ถูกไหมอันนึงเป็น3กับอีกอันนึงก็คือ 2x กำลัง2ลบ x อีกอันนึงเป็นลบ2นะคะ อันนี้พี่อ้อมต้องใช้คำว่าหรือเนาะคือมันจะเป็น ค่าใดค่าหนึ่งก็ได้หรือว่าเป็นได้ทั้งสองค่าก็ได้มันต้องใช้คำว่าหรือคราวนี้เราก็ใช้วิธีเดิมนะคะก็ย้ายข้างนิดนึงนะคะเพื่อที่จะแก้สมการ อันนี้พี่อ้อมก็จัดรูปก่อน ซึ่งอันแรกเนี่ยแยกตัวประกอบได้นะคะเป็น 2x ลบ3คูณกับ x บวก1นะคะลบ3บวก2เท่ากับ0อีกอันนึงอะค่ะอันเนี้ยไม่มีคำตอบมันไม่สามารถแยกได้นะคะอันนี้คือไม่มีคำตอบ กรณีนี้ไม่มีคำตอบก็คือจบไปนะคะไม่ต้องสนใจเราก็มาดูกรณีที่มันหาค่าได้ต่ออันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะจับแต่ละวงเล็บไปเท่ากับ0ก็จะมี x 2ค่าคือ3ส่วน2กับลบ1แต่บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะงั้นหนูเอามาบวกกันเลยได้ไหมคำตอบก็คือยังไม่ได้นะคะเพราะอย่างที่บอกเลยว่าเงื่อนไขเนี่ยตัวส่วนเนี่ยจะต้องห้ามเป็น0ถูกไหมจะต้องห้ามเป็น0เด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็ต้องมาแทนค่าในนี้ก่อนว่า สุดท้ายเนี่ยถ้าแทนค่าลงไปในก้อนเนี้ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะพี่อ้อมก็ลองแทนเลยสมมุติพี่อ้อมแทน x เป็น3ส่วน2แทนในเนี้ยก็จะเป็น2คูณ3ส่วน2กำลัง2ก็เป็น9ส่วน4ถูกไหมแล้วก็ลบ x ก็คือลบ3ส่วน2ก็เป็น9ส่วน2ลบ3ส่วน2มีค่าเท่ากับ6ส่วน2ก็คือ3อีกตัวหนึ่งนะคะ x เท่ากับลบ1แล้วก็แทนค่าไปเลย2คูณลบ1กำลัง2ลบกับลบ1สิ่งที่ต้องระวังคือการแทนค่าตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลบ x อยู่แล้วแต่ว่าค่าของเรามันเป็นลบ1มันจะต้องมีลบ2ครั้งนะคะถ้าใครเปิดไปเขียนครั้งเดียวกลายเป็นเปลี่ยนค่าของคำตอบไปเลยนะคะคราวนี้ลบ1กำลัง2ได้1 1คูณ2ก็คือ2ลบเจอลบเป็นบวกนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะแทน x เป็นค่าไหนเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะแทน x เป็น3ส่วน2หรือแทน x เป็นลบ1เนี่ย สุดท้ายก้อนเนี้ยมันมีค่าเป็น3เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อความชัวร์เมื่อกี้ที่เราแทนอะเราแทนแค่ในก้อนพวกนี้เฉยๆถูกปะเราก็ต้องมาเช็คจากก้อนใหญ่ทั้งหมดเลยก้อนใหญ่ทั้งหมดก็คือ3ลบด้วย6ส่วน3มีค่าเป็น1จริงไหม3 1 3 3 2 6 3ลบ2เป็น1ของจริงนะคะ นั่นหมายความว่า x ที่เราใช้เนี่ย ที่เราหามาได้เนี่ยมันใช้ได้ทั้งคู่นะคะ แต่นี้ไม่ใช่คำตอบอย่างที่บอกนะคะ สิ่งที่เป็นคำตอบอ่ะใกล้ละ เพราะฉะนั้นนะคะเขาอยากได้ผลบวกของคำตอบถูกไหมผลบวกก็คือเศษ3ส่วน2เนี่ยบวกกับลบ1มีค่าเท่าไหร่3ส่วน2ก็คือ 1.5 ถูกไหมบวกเจอลบก็เป็นลบ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ ก็คือ 0.5 นะคะ อันเนี้ยก็ถามว่ายากไหมจริงๆมันไม่ได้ยากเนาะมันก็แค่เหมือนวิธีการตรวจคำตอบเท่านั้นเองนะคะ เพียงแต่ว่าที่มันยาวก็คือการที่เรากำหนดตัวแปรใหม่ แต่เชื่อไหมว่าถ้าเราไม่กำหนดตัวแปรเนี่ยมันจะยาวกว่านี้อีกนะคะ